คือมันแบบ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสร้องเพลงนี้เลยในเวทีใดก็ตามในโลก
นี่สมควรได้รับเสียงปรบมือครั้งนี้จริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่คือแบบว่ามันน่าทึ่งอะค่ะที่แบบ ทุกคนยังร้องได้แล้วก็ มันบอกไม่ถูกไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะมันคงเป็นความรู้สึกที่แบบว่าแล้วบวกกับที่จริงๆก็ไม่เคยไม่ได้ถ่ายรูปปกไม่ได้มีอะไรเลย 60C นะคะแล้วคุยกันอยู่ข้างหลังทุกคนก็แซวด้วยซ้ำจำเนื้อได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็ดีใจมากๆค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะมันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆหวังว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขด้วยกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณพี่บายขอบคุณพี่หนึ่งที่ให้มาด้วย
ยินดีมาก
เสริมนิดนึง
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ก่อนที่เราจะซ้อมเพลง I Miss You I Miss You Too นะ อีฟบอกผมว่า ตอนเขียนอะเพลงนี้ อีฟเขียนให้ผู้ชายนะ แต่วันนี้พอมาร้องอะอีฟคิดถึงพ่อคิดถึงคุณพ่อ
I miss you
Miss You Too อ่ะ
จริงนะจริงนะจริงนะ
อันนั้นคือของ CDC แล้วเพลงเมื่อกี้แหละครับพี่ผมอยากรู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ
กลางวันตื่นกลางคืนฝันใช่ไหมครับ
กลางวันตื่น ผมกับบาสเนี่ย ได้ถ่ายทอดเพลงนี้ด้วยความที่เราก็ชอบ
ใช่
แต่เราก็มีข้อมูลน้อยมาก
คือ
ขอข้อมูลหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่คือจริงๆผมจะบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะหลายคนจะสงสัยว่าผมมาเกี่ยวอะไร อย่าว่าแต่ทุกคนสงสัยเลย ผมยังสงสัยเลยว่า ผมเกี่ยวอะไรนะฮะแค่วันนั้นเนี่ยน้าไปดื่มด้วยกัน
อ่า
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันคอนเสิร์ตผมไปดูนะเอ้าเฮ้ยมึงขึ้นด้วยดิ แค่นั้นเลย แล้วแบบเอ้ยน้าผมเกี่ยวอะไรอ่ะเราเกี่ยวอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มันอย่างนี้ครับ ถ้านึกภาพไม่ออกนะฮะ คนเมานั่งอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ดื่มๆกันไปแล้วแบบเนี่ยเดี๋ยวคอนเสิร์ต NoMoreBelts เนี่ยที่กำลังจะมีเนี่ย เอ้าขึ้นด้วยสิ แล้วคือยังไงผมก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
ใช่
ผมก็แบบเอ้าบาสมึงว่างป่ะว่างผมตั้งใจไปดูอยู่แล้วเอ้าขึ้นด้วยดิ
เออ
บาสก็บอกได้ครับ มันก็เลยเกิดเป็นอันเนี้ยเป็นโชว์อันเนี้ยขึ้นมา
ใช่
เอาจริงๆมันไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ว่าพี่ตั้งใจจะ
ครับ
เชิญหรือชวนคนที่พี่รักทุกคนขึ้นเวทีให้หมด
ไม่หมด
อุ้ย
ไม่หมดแน่นอน
เท่าที่จะเป็นไปได้ไง
ครับที่โอเค
เท่าที่จะเป็นไปได้บาสก็เป็นน้องที่พี่รักมากก็
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ต้องชวนขึ้นมาครับ
โอเค
แต่ว่า
เพลงนี้ยังไงฮะนะ
ที่มาที่ไปของกลางวันตื่นกลางคืนฝันเนี่ย
ครับ อืม
คนที่จะเล่าได้ดีที่สุดให้ทุกคนฟังจะต้องเป็นคนที่แต่งเพลงนี้ขอเชิญคุณวิทย์บุรพาเดชะ คนที่แต่งเพลง
กลางวันตื่นกลางคืนฝันนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ ผมทำกับเพื่อนๆชื่อวงสาธรนะ อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะก็ เป็นวงเพื่อนๆครับทำด้วยกันแล้วก็ มัน พอดีไปรู้จักกับทาง A Day ซึ่งเป็น magazine ในยุคเราๆเนี่ยนะฮะที่กำลังวัยหนุ่มแล้วก็ เขาชวนให้วงสาธรทำเพลงโดยมี concept ว่า ต้องชื่อเพลงว่า A Day นะฮะแล้วก็จะตีความไงก็ได้ ผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเป็นเพลงแบบพูดถึงกลางวันกลางคืนแล้วก็ความรู้สึกที่เรา รักใครบางคนที่นึกถึงคนนี้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะฮะแล้วก็เอามาอยู่ในอัลบั้มให้ A Day ครับทีนี้ ตอนที่มันออกไปเนี่ยก็ มีคนชอบเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า ตอนหลัง คุณหนึ่งมาชวนบอกว่าวิปแต่งเพลงได้ก็อยากให้มาอยู่ในเบลเตอร์ด้วยเนาะ
ครับ
ก็เลยมาแล้วก็ช่วยกันเรียบเรียงทำขึ้นมา
ใช่ รู้สึกว่าตอนที่ทำกับวงสาธรเนี่ยมันยังไม่ค่อยแล้วใจอยากทำ <laughs> อยากเรียบเรียงอีกทีหนึ่ง
อ่า
เร้าใจ
เออ
ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่
เออ
จริงๆเพลงนี้ก็กลายเป็นส่วนสำเร็จเป็นส่วนผสมของเพื่อน
ใช่ใช่
ที่ทำด้วยกัน
อ๋อใช่ครับ
ใช่
วิปเป็นคนแต่งเนื้อทำนอง
ครับ
หนึ่งเป็นคนเรียบเรียงดนตรี
ใช่ครับ
บอยเป็นคนร้อง
ใช่
อดุลเป็นคนเล่นกีตาร์
ใช่
ผมเป็นคนอัดและ mix
จริงๆคือ Friday มาทั้งวงเลยครับเพลงนี้
ใช่ มันคือส่วนผสมของเพื่อนที่สร้างเพลงนี้ขึ้นมาด้วยกัน
ใช่อัดที่บ้านคุณปอย
ใช่ นั่นเอง
แล้ววันนี้โชว์ของบาสเป๊กวงสีลมเป็นไงบ้างครับพี่ เราอยู่ข้างๆกันใกล้ๆกันเราวงสีลมเว้ย
เรา เอกมัย เราเอกมัย
นี่ฟังแล้วเป็นไงบ้าง
เอาเอกมัยเหรอ
คือจะบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบ ในมุมนักแต่งเพลงคนหนึ่งนะฮะรู้สึกว่า มันมีการเดินทาง ที่น่าสนใจมากคือโอเคเราทำกับเพื่อนสาธรก่อนเนาะแล้วก็มาให้คุณบอยไตรร้องอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเป็นเวอร์ชันที่คนได้ยินเยอะนะฮะแล้วก็มีคนเอาไปทำต่อ
อีกหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะ
คุณปอยเป็นคนหนึ่งที่เอาไปร้องใหม่
ใช่ใช่ใช่
วันนี้มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องแนนนี่คนนี้ฮะเคยขอไปร้องด้วย
อื
น้องแนนสุริสานะครับ
ม อื
อ๋อ
ม
แล้วก็วงสีลมวันนี้
มาถึงวงสีลมนะ
รู้สึกว่า ในมุมนักแต่งเพลงก็ดีใจที่เห็นมันเดินทางมาเรื่อยๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่ ไปฟังใน YouTube นะที่เห็นน้องจักรจันทร์เล่น MV